สวัสดีค่ะ ไม่สงค่ะวันนี้ก็มาเที่ยวหาพี่สาววันหยุด ก็เลยพี่สาวทำให้กินว่าน้ำเต้าทอด จิ้มน้ำจิ้มมะขาม อร่อยอร่อยหอมหอมค่ะ เดี๋ยวใส่อะไรบ้างเดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ แล้วก็มาหั่นน้ำเต้าลูกใหญ่มากเลย แล้วก็เตรียมทอดเลยค่ะ แปะไว้แล้วนะคะ ใส่อะไรบ้าง แป้งทอด แป้งข้าวเจ้า แล้วเกลือชูรสค่ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ แล้วก็มาเตรียมทอดเลยค่ะ หวานหอมกรอบค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินอย่างนี้เปล่าๆก็ได้ค่ะ ใส่น้ำมันร้อนๆค่อยใส่เข้าไปค่ะ กรอบดี ถ้าน้ำมันไม่ร้อนเราทอดเข้าไป เดี๋ยวน้ำมันจะอมค่ะ มันจะไม่ลอยแล้วก็เหม็นน้ำมันด้วย น้ำเต้าทอดกรอบ กับน้ำจิ้มแซ่บๆ น้ำจิ้มมะขาม ซอสมะขามเนาะ ได้แล้วค่ะ กระทะหนึ่ง อันนี้หนาไปหน่อย เดี๋ยวเอาอีกชุดหนึ่งคือบางๆ บางๆหน่อยเนาะ อันนี้ก็อร่อย ถ้าเหลืองกรอบๆก็พอ ทอดไปอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ เราไม่ใช่ว่าน้ำเต้าอย่างเดียวนะคะ อ่า หอมแดงหรือว่าหอมใหญ่นี่แหละ หอมใหญ่ก็ทอดได้ ผักหลายๆอย่างก็ทอดได้เลยค่ะ หอมกรอบอร่อย มาทำซอสหรือน้ำจิ้มกันเลยค่ะ มันก็มีแต่กระเทียมเนาะ เดี๋ยวแปะไว้นะคะ ขิงกระเทียม น้ำมะขามเปียกแค่นั้นค่ะ น้ำตาลปี๊บ ชูรสเกลือค่ะ เตรียมกินได้เลยกรอบๆหอมๆกับน้ำจิ้มหรือซอสมะขามอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ยังไม่พอเลย กินต่อ โมฮิงคา พม่าเขาเรียกว่าโมฮิงคา ก็คนไทยเขาจะเรียกว่าขนมจีนพม่า เนาะ อร่อยหอมมากๆ พี่สาวทำให้กิน หอมมากๆเลยค่ะ ทำไว้หม้อใหญ่เลย หอมมาก จัดไปสักสองถ้วยเลยค่ะ อร่อยหอม คล้ายๆน้ำจีขนมจีนไทยนี่แหละค่ะ แต่อันนี้ใส่หยวกกล้วย แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ เอาหอมแดงเนาะ แล้วก็ปลาค่ะ แล้วก็ถั่วเหลืองค่ะ ขนมจีนพม่าค่ะ อันนี้ยังไม่มีวิธีทำเลยเพราะว่าไม่ได้ถ่ายลืมค่ะ กินหลายๆอย่างวันนี้ วันหยุดไปเที่ยวหากัน กินหลายๆอย่าง บางทีก็ไม่ได้ถ่ายไว้แล้ว เยอะไป วันหยุดเจอกันก็หาโน่นหานี่ทำแล้วก็กิน กับเพื่อนๆพี่ๆ วันหยุด ใส่หลายๆอย่างเลย อันนี้คือถั่ว ให้พริกนิดนึง วันหลังค่อยเอาสูตรมาให้ดูนะคะ บีบมะนาวใส่เข้าไป ขนมจีนพม่าค่ะ น้ำเต้าทอด เตรียมจะกินกันแล้ว ไปกันเลย เตรียมกินกันเลยค่ะ
อืมอันนี้เหรอ
มา
ဒီဒီဒီဟာလေးရွရွလေးပဲ
อืมนี่ดีกว่าอืม
ဟွန်း
ประมาณน้ำจิ้มใกล้ๆพี่
อันนั่นแหละ
อืมอร่อยเปรี้ยวอืมขาดใจแบบเขาเนาะอืมอร่อยอืม
မုန့်ဟင်းခါးထပ်ဆက်လိုက်။
แล้วก็เตรียมกินขนมจีนต่อค่ะ กินโห สองถ้วยเลย เล่นน้ำเหนื่อยๆเนาะ เปียกๆอยู่ กินร้อนๆอีกแล้ว อร่อยอร่อย หอมๆ จัดไปค่ะ เล่นน้ำมาเหนื่อยๆ จัดเข้าไป ซดเข้าไป เต็มที่เลยค่ะ เปียกๆ กินไปคุยไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ